อ้าว ไหนน้อนี่มาจากไหนน้อ
อ้าว เซียนใหญ่เราครับวันนี้ครับผมพอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าทำไมมาอยู่นี่เหรอ
โอ้ยเมีย
ย้ายมาอยู่นานแล้วเหรอ
เออเมียไล่
ฮะ
เมียไล่ออกจากบ้านแล้ว
<laughs> พี่อะไรออกจากบ้านแล้ว โอ
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเมีย้ไล่ออกจากบ้านแล้ว
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าเอ่อศาลเจ้าปู่เอ่อตาปู่ตาย่าอะไรนี่
เจ้าพุทธยา
<laughs> นอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดิ
เออ
โอ้
ลมแรง
ลมไหมประวัติ
ลมลม เขาตัดอ้อยออก้แล้วมันมีที่บัง
โอ โอ้เขาตัดเอาเน็ตนี่เหรอตรงนี้เหรอ
อืม
โอ้
ก็เลยหาสังกะสีมาแปะพอกันลม พอบังตูดด้วย
<laughs> นึกว่าของเอ่อเจ้าปู่ตาย่า
พอบัง
ไม่ใช่เนาะ
พอบังตูดไม่เห็นเขาเห็นอืม
เออ นอนกี่วันแล้วนี่นอนอยู่นี่เนี่ย
โอ้ก็มาเรื่อยๆเมื่อคืนไม่ได้นอนเมื่อคืนเนี่ยนอนเมื่อก่อนเนี่ย
ฮะ เอ้า ทำอะไรถึงไม่ได้นอน
เข้าบ้านเมื่อคืนเนี่ย้
โอ เปิดสำนักนะผมว่าเปิดสำนักอาสมซะ
สำนักว่าสำนักอสงฆ์ว่าอย่างนั้นแหละว่า
ฮะ เปิด
มีใครมาไหมจะสาวๆมาจะเล่นได้อยู่ <laughs> ลงคาถา
<laughs> ลงคาถาให้
คาถา
เออ คาถา
กันผัว
ฮะ
กันผัว
กันผัว
อืม
<laughs> คาถาแล้วเอ่อ
เอาแต่คนเล่นแต่เอาเล่นแต่ตลกอารมณ์ไม่รู้หรอ
อะไรนะเอ่อลมไม่รู้โด <laughs>
<laughs> โหแล้วก็ตาย
โอ้ มีเศร้าหรือปืนอะไรนั่นนะ
โอ้ยเศร้ามันใส่ไปแล้วมันหลุดลงมาก็ถือลงมา
ฮะ โอ้
ไปปลายไม้นู่นข้างนึง
อ๋อต่อนกเลยตอนนี้เนี่ย
ต่อนู่น
กี่ตัวเนี่ยเอามากี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม
ต่อที่ไหนนั่นนี่
นู่นต้น ยูคา
ต้นยูคา
อืม ปีนขึ้นฟันลงหมดแล้ว
เอ้า แสดงว่าพวกที่ขันนี่คือนกป่าทั้งนั้นเลย
ปลายนั่นเลย มันรู้กันหมดแล้ว
โอ้มันรู้กันหมดแล้วครับ
มันบินมาหากันมัน
อ่า
คุยกันแล้วมันก็บินหนี
<laughs> โอ้ตัวนี้เสียงใหญ่เนาะ
อืมเสียงใหญ่นี่นานไม่มีใครได้สักคนเลย ไอ้ตัวนี้จอมพลัง
อืม นี่
อืม
ขันโยนอยู่นี่
อืม ถิ่นเขาหมดเลยแถวเนี้ย
อืม
เขาก็มาเขาก็ไม่ ถ้าตัวไหน จิ๊กก๊อกก๊อกอย่ามาเล่นกับมันเลย
โอ้ต้องเอาของจริงมาใส่เอาเลย
เออ ถ้าของจริงมามันไม่มาเลย
โอ้ <laughs> ของจริงมามันไม่เข้าเลย
มันไม่เข้าเลยมันขันที่อื่นไม่มาใกล้เลยถ้านกไอ้
เอา
แอบแอบแล้วขันใหม่
อ๋อนกฝึกอย่างนี้เนาะ
ต้องเข้า เออมันต้องเข้ามา
โอ้อันนี้ของจริงนี่อันนี้ของจริงนี่
มันเข้าถ้ามันรู้
เหยี่ยวแดง
ถ้าตัวไหนนานๆขันทีมันเข้าหาถ้าขันตลอดหลอดมันไม่มาเลยล่ะไอ้ตัวนี้
อ่า อ๋อคือมันรู้แก้วแล้ว
มันรู้แล้วถ้าขันบ้างไม่ขันบ้างเออ
โอ้เข้าอยู่เนาะ
กู กูเข้าไปเลยล่ะ
อื
ทั้งวันมันดึก
ม
หาย เงียบ
แต่ถ้าตัวไหนที่ขันไปขันโยนแถวนั้นที่มันไม่แปลกๆเสียงนี่คือมันจะมันจะรู้เลยมันจะมันคือมันจะอยู่ไกลเลย
เออ มันจะรู้เลย อืมถ้าไอ้ไอ้นกต่อจริงๆอ่ะถ้าเตียนจริงๆอ่ะ
อืม ครับอันนี้คือ
มันจะไม่เล่นเลยมันจะไม่เล่นเลย
ผมก็เคยพูดในคลิปอยู่คือนกมันจะรู้เอาวัดเนาะคือ
อืม
บางป่านี่ตามที่ผมได้ถามท่านอาจารย์หลายๆท่านมานี่บางทีนี่คือ คิดดูว่าพ่อบัตรได้แอบย่องไปใส่
เออ
มันยังคือพูดง่ายๆว่าอ่าไม่ได้เห็นอ่าคือพูดง่ายๆว่า ไม่ได้ยินเสียงนกต่อเราเนี่ยนะ
อืมอืม
คนที่ไปใส่คือต้องแอบไปใส่พ่อบัตรคือต้องแอบขึ้นช่วงนกลงกินหรือช่วงเช้ามืดอย่างเงี้ยนกยังไม่ออกมาเงี้ย
อืม ใช่ใช่เออได้
อ่า คิดดูว่ามันจะรู้ขนาดไหนนกเขานี่
รู้
อ่าคือพูดง่ายๆว่ามันมันคือมันเห็นเราถือพระเนียดไปนี่มันรู้เลย
มันรู้เลยต้องขับรถต้องขี่รถไปนั่นแหละมันจะคนจะไปไหน
อ่า ครับรู้ว่ามัน คิดดูว่ามันจะฉลาดขนาดไหนนกเขานะครับ
แล้วคนจะไปอะไรไปอะไรมันจะรู้หมดเลย
อ่า อันนี้คือทีมงานที่อยู่ที่จังหวัดอุดรเพราะพ่อบัตรตอนที่ผมไปเรียนอยู่ก็คือ
ไม่ว่าไม่ว่าจะอุดรหรอก
ท่าน <laughs> ท่านเล่าให้ฟังว่าอยู่หลักเจ็ดนะครับนกหลักเจ็ดนะผมผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับหลักเจ็ดของอุดร
จังหวัดละ ไม่ว่าหลัก ไม่ไม่ว่าหลักไหน
อ่า
ป่าเลยทุกป่าเลยไม่ว่าหลักไหนเหมือนกันหมดเลย
<laughs> ไอ้ว่าหลักไหนนี่เหมือนกันเลยใช่ไหม อ่าถ้าเล่นบ่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ต้องคุย มันรู้
อ่า
ไม่
นอกจากจะมีตัวใหม่เข้ามาใช่ไหมพ่อเนาะ
ใช่
ตัวใหม่หลงหลงเข้ามา
ก็นก ก็นกก็บ่อไหน
อืม
เราไปคนอื่นไปเขาก็ไปเหมือนกันก็เหมือนกัน
อืม
อืมแล้วแต่มันจะเข้าไม่เข้าแค่นั้นเอง
ครับ อ่า
อืม
คือพูดง่ายๆว่านกที่ไหนก็ต่อง่ายถ้าไม่มีคนเล่น
ง่าย ใช่
นะถ้าไม่มีคนเล่นนี่เข้าแวบเดียว
นานนาน นานๆทีไปได้
ครับ
ถ้าไปบ่อยนี่ไม่ต้องพูดถึง
โอ้นี่นี่นี่คันอยู่นี่เนาะ
อืม
นกต่อหรือนกป่าอะไรนี่
ตัว
นกต่อเนาะ
ไอ้สามขา
คันอยู่เนาะ เอาไว้สามขาเอาไว้สามขามาเอายังอยู่อยู่แล้วสามขา
อยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาย
นึกว่าไปแล้ว เดี๋ยวก็หาย
หลายครั้งแล้ว
<laughs> เอออะไรเลยนี่ อันนี้จะเอาไปเผาถ่านหรืออะไรไงนี่
รถฐาน รถฐาน
เอาตัดเป็นคอนพะเนียดไม้อะไรพ่อบัดนี่ไม้อะไรเนาะนี่
ไม่ทันกับไม้อะไรไม่รู้
โอ้ไม้พุทราป่าอืม นี่เนาะ ไม้พุทราป่าคอนไม้พุทราป่า นะครับบ้านเราเรียกว่า คอนบักทัน
ทัน
อ่ามีความเชื่อว่า บักทันเนี่ยหมายถึงว่ามันเร็วมันตบทันอ่ะมันเป็นเคล็ดนะครับมาตัดอ่าตบอ่า
มันทัน มันธรรมดาแล้วแต่เราจะชอบไม่ชอบหรอก
อ่า
ใส่ดูก็มีไม่เกินวันหนึ่ง
<laughs> เออเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกนะเพราะบัตรพันคอนอยู่แล้วเนาะ
มันคอนเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็เปลี่ยน
อ่าร้อยคอน เมื่อเช้าก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
อืมอ้าวหลังจากที่ไปต่อมาเนี่ยวันที่เราไปต่อกันวันนั้นที่เจ้าสองได้สองเนี่ยได้หรือยังนี่ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นี่
ไม่ไม่ได้ได้แต่ขนมัน
โอ้ได้แต่ขนอีกแล้ว
อืม
เอ๊ะมันเป็นอะไรวะเนี่ยพ่อบัตรเนี่ย
เพราะเนี่ย ดังนั่นแหละตัวปูผ้าทุกทีเลยเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้ ไอ้ควันบนน่ะ
อ๋อคอนบน
มันมัน มันอ่อนยังไงนะไอ้ตัวตบมันน่ะ จะไม่ทัน
เออ ไม่ใช่เปลี่ยน
บางวันมันโอ้ย
ได้เปลี่ยนคอนไหมไอคอนบนได้เปลี่ยนคอนไหม
ยังยังยัง
อ๋อยังเป็นคอนเดิมอยู่
อืม แต่มัน้ตายหลายตัวแล้วแต่ว่ามันทำไมมันพลาดได้ไงบางทีว่าไอ้ดางขาดไง
โอ อ๋อตาข่ายขาด
ถ้าขาดขายแล้วขาด
อืม
ไม่ไปดู บางทีก็ใส่
อ่าอ่าอ่า
ไว้ก็ ตอนเช้าไปดูไงอยู่นาเนี่ยสองครั้งสามครั้งแล้ว
ครับ อืมครับพี่น้องครับมานอนมานอน
จะได้จะได้
สลับวันมานอนใช่ไหมนี่
โอ้ไม่มา
ฮะ
บางทีก็ขี้เกียจก็เข้าต่อนกวันนั้นก็ไม่เข้าบ้านเลยนอนนี่เลย
อ๋อนอนนี่เลยแล้วแต่คือพูดง่ายว่าแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ว่าจะนอนนี่หรือว่าจะเข้าบ้าน วันไหนที่เมียด่าก็นอนนี่
บางทีมา ก็มานี่
<laughs> เมียด่านอนเมียด่านอนนา
นั่นน่ะนอนนะ
นะครับครั้งเมียโชว์อยู่บ้านเลยเนาะ
อืม
อ่า
ปล่อย
นี่ครับพี่น้องครับ
สบาย
เอออ่า
ใจละ บางทีก็บางทีไปหาดักหนูก็ไม่เข้าบ้านก็นอนอย่างนี่แหละ
เออได้กินหนูหรือยังได้กินหนูหรือยังเข้าไป
ได้กินตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
อืมแล้วไม่ได้หาเดี๋ยวนี้
อืมไม่ได้ทำ
มันยังยังยังเขาชวนไปอยู่ยังไม่ได้ไปเลยไอ้เมื่อเช้านี้ไปไอ้อะไรที่ไป
นั่นเนาะ อ่า
เอานกเขาอ่ะ
จะไปที่ไหนเราพรุ่งนี้จะไปต่อที่ไหนพรุ่งนี้เอาไปแถวโดมได้ไหมแถวนู่นน่ะ
ไม่ไม่ ไปก็ไป
เลยเลยเลยขึ้นไปอีก
ไปไปต้องข้ามต้องข้ามฝั่งนู้นน่ะ
เนาะ ครับครับครับ
เอาพรุ่งนี้วันอะไร
นี่ครับนกก็ ขันอยู่ครับของพ่อบัตรนะครับอือหือ
พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้
เนี่ยครับต้น อ่ายูคาเนี่ยนะครับผม รู้สึกว่าต้นไม้มันเตียนๆนะสั้นๆลงเป็นไง
มันสั้นโดนมีดเนี่ย
<laughs> ขึ้นตัดหมดเลย
ขึ้นลงเลยเมื่อกี้ก็ฟาดอีกสอง
<laughs> สองกิ่งใช่ไหม
ขึ้นไปแล้ว
เออ
สาเศร้าขึ้นไปนกขึ้นไปแล้วมันลั่นสองสามครั้งก็อ่าขึ้นเลย
อ่า เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
ตัดเลย
ตัดลงมาเลย
อ่าเอาเอาโอเคเดี๋ยวรอลุ้นเนาะเผื่อมีนกกระปูหรือว่าเหยี่ยวเข้าเนาะ
อืมช่างมัน
<laughs>
ไอ้วันนั้นวันนั้นเอาไอ้เอาไอ้ ไอ้มดไป ไอ้แหลวเข้า อืมเหี่ยวเข้า
เหยี่ยวเข้า ได้ตัวไหม
ไม่ได้เลยมันละพะเนี่ยมันลั่นก่อน
โอ้แล้วเป็นไง
โอ้เสียดาย
แล้วแล้วนกเป็นไงนก
นกปีกทั้งสองข้าง ไปเลยมันดึงเอาจากขนไปหรอก
อ๋อ
ปลายปีกมันอ่ะ ดีมันรู้สึกแล้วนกน้อยมันมันรู้แล้วนะ
อ๋อโดนเหยี่ยว
มันดิ้นก็ไม่ดิ้นเลย
ที่ไหนนี่ประวัติที่ไหน
โอ้ทำไมไม่มองอ่ะที่นี่ ที่
อืม
หลังเนี่ย
ครับครับครับ
ทำไมมันไม่ขานไม่ขานก็นั่งเฉยนอนเฉยอยู่
อ่า
เข้าไปบ้านกลับไปอีกดูว่าดูนกก่อนว่า
โอ้โห เกือบเนาะเกือบหัวหายเนาะ
ไปดูไปดูอะไร ยืนอยู่คอนมาเนียนโอ้สบาย สุดยอดเลย
<laughs> โอเคโอเคเอาเดี๋ยวรอลุ้นครับพี่น้องครับ
ล่มล่มกับล่มแม่ล่มพออยู่พุ่นแต่ละมือ ล่มบ่ล่มบ่แล้ว ใส่นกไปนั่นแดกขึ้นไปนั่นล่มตีไปนั่นพาพาดไปย่างไปย่างไปตัวเลยเลยตัวตัวแดงเลยเลยก็ลั่น ดึงลงมาก็ใจหายที่สุด จะได้แต่นกตัวนั้นใน
ต้นนี้ต้นต้นนี้ได้หายไป
มันมีเฮ็ดที่หายตัวแล้ว อืม นี่มีแม่ห้านแม่ลงปวดไปลงก็ดี
อืม เสียงกลาง
บักฮาดิเฮ็ดคักเลยเสียงนกตัวนั้นเฮ็ดลองบ่เหยียบบ่เขาเออเฮ็ดคักจะหาแต่นกมันมาใส่มันสินี่นกแถวเดียวมัน
แม่นบ่ มันอยู่พุ่นบ่ชื่อมันอยู่พุ่นทิน
เออมันอยู่นี่ที่มันนอนนี่นะเนี่ยแม่นบ่ได้อยู่หมู่นี่แม่นบ่คนเฮียให้บักฮานี่ เขามาบ่ทันนี่เขานกตัวมันมันมา เฮ็ดเด้ดีดี ทำนี่โอ้ยสุดยอด โอ้ย
กินแน่นอน
ไม่ไฟไฟไฟฟืนก็บ่มี
ไฟไหม ไฟมีอยู่นี่
ไฟบ่มีบ่มีฟืนนี่ฟืนหาใส่ฟืนบ่มีเลย ไม่อยู่
เฟี้ยงใส่อยู่ เฟี้ยงปุ๋ยนี่แหละครับ
โอ้ยมันบ่สุกไว้คือมันนั่นนั่นนี่เนาะ
แดดลมลมตกแล้วก็ ช่วงว่างนะพ่อบัตรเนาะทำยานะครับผม
อืม ยาชีวนะ
อ่าทำยาให้กับ อ่านกเขา
อืมยาคึก
นะครับเป็นยานกคึกเนาะพ่อบัตรเนาะ
ยาคึก
อ่าก็คือ มันสำปะหลังครับพี่น้องครับ อ่าตอนนี้กำลังหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเพื่อที่จะเอาไปตาก
อืม
นะครับนี่ สูตรนี้ อ่า ก็ใช้กันเยอะนะพ่อบัตรนะสูตรนี้
เยอะเยอะกินกินเยอะเพราะว่านก
อ่าเพราะว่า
อยู่ป่าเรื่องกินเลย
อ่าครับอยู่ป่าก็กินนะครับนกอยู่ป่าก็
ไม่ต้องหาลงกินตามมันตามอะไรอ่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยว
เนี่ยสูตรนี้ก็เห็นใช้หลายท่านโดยเฉพาะแถวนี้แหละครับแถวเขาสวนกวางนี่นะครับใช้หลายท่านเลยในการ เอามัน สำปะหลังนี่บดนะครับอ่าให้นก นี่แหละนะครับยานกคึก ส่วนคนก็
มัน คึก
ไงพ่อบัตร
คึกเหมือนกัน
ตอนนี้ก่อไฟแล้วครับพี่น้องพ่อบัตรว่า เดี๋ยวลองเผาดูเนาะ
อืม
กินได้แน่นะ
ได้
นะแต่ก่อนนี่ก็คือไปต่อนกนี่ไงพ่อบัตร
โอ้ยนี่แหละไม่มีข้าวก็เผามันเลยจริงขโมยมันเขา
ไม่มีข้าวก็ เอ อ เผามันสำปะหลังเนาะ
อืม
ให้นก
นกให้คนกิน
อ่าให้คนด้วยนะครับ อ่าโอ้โหดูครับ
ตัวนี้พอดีเลย
อืม
ยาวขนาดนี้พอดีเลย
อะไรอะไรยาว <laughs> อะไรยาวขนาดนี้ <laughs> เออโอ้อันนี้ปืน
ตัวนี้พอดีเลย
สิบเอ็ดมม
ยัดทีเดียวตื้อตื้อ
<laughs> ยิงออกไหมล่ะตอนนี้
โอ้ยออก
ออกแน่นอนนะ
แน่นอน
ไม่ตันนะ
ไม่ตัน
ได้ล้างไหม
ล้าง
<laughs> ได้ล้างปืนอยู่นะ
ล้างเรื่อยอยู่
<laughs> โอเค
นานๆล้างทีอาทิตย์หนึ่งล้างทีหนึ่ง
อืมอืม
กลัวมันเข้าสนิม
อืม ครับผมกำลังเผาอยู่นะครับเผาอีก สองหัวนะครับผม อ่าได้กิน อ่าถือว่าเป็นอาหารอาหารว่างเนาะวัดเนาะอาหารเย็นเลยแล้วแล้ว
อันนี้
เออเผามัน ลองดูครับผม
ฤาษีไม่ตาย
ฮะ
ฤาษีอยู่ป่าก็มีข้าวกินหรอก
<laughs> เอากินอะไร
กินเผือก
กินผลไม้รากไม้นี่แหละเนาะ
กินเผือกกินมันนี่แหละ
เออกินเผือกกินมันเนี่ยเนาะ
อืมถ้ามาอยู่หน้านี้ตายฤาษี หน้าแล้ง
<laughs> ถ้ามาอยู่แถวนี้ตายเลยเนาะ
ตาย
เออ
ถ้าเรารู้จักกินมันนะ
เออ ถ้าจะฉันแต่พิซซ่านี่จบเลยนะวัดเนาะ
โอ้เรียบร้อย
อ่า เราต้องกินนะครับมันนี่แหละ
ทุกวันนี้อยู่ในป่าก็
นะครับ
อาหารแล้วก็ส่งได้เพราะว่าเขา
อืมโอ้แต่ว่าเวลามันแห้งกลิ่นมันสุดๆเนาะมันเนี่ยเนาะ
อืม มีเขามีเขามีโดมมีอะไรส่งอยู่อาหาร
อ่า นี่แหละเขาถามว่าโอ้ผู้หญิงเหมือนลานมันเลยใช่ไหม
อืม
<laughs>
อืม เหมือนกับร้านมันไง
เอา เดี๋ยวรอดูครับพี่น้องนุ่นครับกำลังเผาสองหัว นะครับครับตอนนี้เส้นใหญ่เราไปเอานกลง เป็นไงพ่อเรียบร้อยดี
ไว้ดี
พะเนียดก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ลั่น
ไม่ลั่น ไม่ลั่นเลย
ครับโอ้ ฟืนไม่มีครับพี่น้องครับเอา <laughs> ย่างนกเลย <laughs> เอามาย่างหน่อยเร็วไม่มีกับข้าวกินอยู่นี่
เอาไปทำไมอ่ะกินแค่กินเลย
เออพอแล้วพอแล้วโอ้ย
หมานไม่หมาน ไม่หมานอะไร
เออ เดี๋ยวมันก็หมานเออ
ไม่ไม่ทำสีแม่งเลยเขา
<laughs> ครับตัวยาก็เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อบัตรเนาะครับก็เหลือแต่ไป ตากแดดนะครับเอาให้แห้งแล้วพ่อบัตรเนาะ อ่า
โอนมา
อ่า นะครับเอาให้แห้งแล้วก็มันจะได้ตำแบบ ง่ายๆนะครับผมโอ้ได้เยอะอยู่นะครับ ตำจนนั่นแหละพ่อบัตรเนาะ <laughs> โอ้เยอะๆครับยาคึก ก็ไปทดลองดูครับพี่น้องครับผมก็ได้ทำไลฟ์คลิปแล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องกินย่างนกต่อนะครับวันนี้ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับสุกแล้วนะพ่อเนาะ
แล้ว
โอ้โห
นอกข้างในยังไม่รู้
เหลืองอลามเลยพี่น้องสุกไม่สุกก็ต้องกินแล้วล่ะเพราะว่ามันค่ำแล้ว
ทำแล้วหิวแล้ว
<laughs>
เป็นแล้วก็คุยกัน
เออ เออโอ้ นี่คือกินประจำแล้วนะแต่ก่อนเนาะ
อืม
ไม่มี คือพูดง่ายว่าไม่ได้ห่อข้าวไป
เอาเข้าไปก็มันอย่างเดียว
มันอย่างเดียวนะเพราะว่าเรา อยู่สายโคกอยู่แล้วนะมันนี่มี
พวกแล้ว
ไม่มีน้ำก็อ้อย
โอ้ยเจะสมลมไปงั้น
อ่าเราไปปลูกไว้ตอนไหนล่ะ
ปลูกไว้ตั้งนานแล้ว
<laughs> ไปปลูกแล้วอันนี้เราไปปลูกไว้ตอนไหนเนี่ยที่เอามาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
ปลูกต้องพร้อมกันกับที่ป่าที่ติดกันนี่แหละ
<laughs> แต่เราไม่ได้ปลูก
เราไม่
โอ
เรียก้ว่าขายได้สี่พันกว่านะน่ะ
เออสี่พันกว่า
เออ
โอ้ ไม่ธรรมดา
ให้เมียพันห้า
อ่าตัวเอง
นอกนั้นใช้หมด
<laughs>
ไปตรง
นะโอ้ ลองชิมให้พี่น้องดูหน่อยสิ โอ้นึกว่าหนังไอ้นั่นเนาะหนังควายแห้งอะเนาะ
ไปฮะ
อืมสีแบบเป๊ะเลย
โอ้มือลำ
อืม เอา ไหนล่ะ อ
นั่นโอ้ยสุดยอดยอดสุดยอดสุดยอด
ื มสุกแล้วอย่างนี้เนาะ อืม
เมื่อพกไปเยอะเลย
ดูเอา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 โอ้โหพี่น้องดู
เอาว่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 าเอา
อืมร้อนๆนะครับผมอืม นะ หวังว่าคงไม่ชักนะ
อืมอืม
<laughs>
อืม
ฮะ
มันหัวนี่ผิดปกติว่ะ
เป็นไงพ่อพ่อ
มันคุยดี
อืมมันอร่อยดี
อืม
มันเป็นเพราะคนทำหรือเปล่า ฮะ
อืม
มันเป็นเพราะคนเผาหรือเปล่า
มันจะแตกกันเลยไหม
อืม นั่นนะอร่อยเลยใช่ไหม
อืม
อ่า กินแล้วก็เดี๋ยวอ่ากำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาหา
มาเลย
<laughs> เออเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับผมปิดบรรยากาศกับบรรยากาศค่ำๆนะครับใน
กินมันเข้านอน
อ่าครับผมกินมันแล้วก็จะเข้าบ้านนะครับพี่น้องครับ
นอน
อ่าก็นี่แหละครับบรรยากาศของชีวิตนะลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งออกลูกทุ่งชาวนาเนาะเนาะ
อืมอืม
ครับผมนี่แหละบรรยากาศ
เนี่ยนาถ้าสนใจก็ทักมาจะขาย
อ่า อ่า ครับ
สิบเอ็ดไร่สามงานจะขายอยู่นี่ไม่ว่าต้องการมาเลย
โอ้ครับสิบเอ็ดไร่สามงานขายหมื่นสองนะครับ
อืม
<laughs> ครับผมดูครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับ แดดลงแล้วนะครับนกครับก็เข้ารังนอนแล้วครับผม นะบรรยากาศ หายใจโล่งดีนะครับ
จะขายไปซื้อนก
อืม ครับผมเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่ไปก่อนครับเซียนใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ